มาต่อกับเกม Last Day on Earth ครับ เราจะไปที่สังเวียนอีกครั้งหนึ่ง และเราก็จะไปสู้กับเจ้าลูซิลักนะครับ เหลือตัวสุดท้ายแล้วที่เรายังไม่ได้สู้นะ ก็สู้ที่ระดับ1กะโหลกพอละ <laughs> มันถึกอะนะและอาวุธเราตอนเนี้ยมันไม่สามารถเรียกว่าอะไรอะตีเข้าน้อยมากอะดังนั้นก็เล่นแค่ตัวละ1กะโหลกพอนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าก็น่าจะมีอีกหลายช่องที่เขาเล่นหลายๆกะโหลกนะเจ้าตัวโลซิลักนี่ก็ถึกอีกแล้วครับ แล้วก็ตีก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ คือมันเหมือนไอเนี่ยตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้เลยนะไอ zombie นางร้องไห้อะที่อยู่ที่โมเตนนะครับ skill เดียวกันเลยคือ ถ้าเราอยู่ในวงที่มันกำลังจะระเบิดเนี่ย มันก็จะทำให้เรา stun พักหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราหนีทันก็ไม่โดน ตัวนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ สู้ไอตัวที่แล้วไม่ได้นะ ไออะไรนะซีเจลอซี่อะไรสักอย่าง ตัวนั้นน่ะ มันมีพวกด้วยไง แล้วมันตีแล้วเลือดเราลดไหลต่ออยู่นะ ก็ถ้าใครมาสู้ที่ 3 ตัวนี้นะครับ ก็พก bandage มาแทนอาหารดีกว่านะ อย่างน้อยมันก็ยังฮิวเลือดได้เยอะ ปืนยิงเลยแล้วกัน <laughs> ถามว่าเสียดายปืนไหมก็เสียดาย เนี่ยได้ตั้ง 500 XP นะครับ แปลว่าตัวแรกเนี่ยได้ 600 XP ก็คือได้เยอะสุดนะ แล้วลองมาคือตัวที่ 3 ได้ 500 ตัวกลางได้ 400 ทีนี้มันจะให้เราสู้ละ สู้2กะโหลกขึ้นไปละ แต่ว่ามันไม่ได้มีของแจกนะครับ ไม่ได้มีของรางวัลอะไรให้ เดี๋ยวดูรอบๆว่ารอบๆมีอะไรมั่ง สู้ชนะก็คือได้แค่ XP นะ ถามว่าคุ้มไหมก็สำหรับใครที่อยากได้เลเวลเยอะๆ ก็มาเก็บเลเวลที่นี่ได้ แต่ไม่มีของอะไรให้นะ <laughs> โอเคครับ ก็เราสู้ครบ 3 ตัวแล้วนะ